วันนี้ ซี เอ็น พี ที จะพาทุกคนนะครับมาชมห้องใหม่ที่ยังว่างอยู่นั่นก็คือโครงการ Pynn Pirdi ยี่สิบ นั่นเองนะครับ by แสนสิริ ห้องขนาด ห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ ตารางเมตรนะครับ คอนโดตรงนี้เป็น petfriendly นะครับของโครงการปรีดี ยี่สิบ นั่นเองนะครับ คนที่รักสัตว์ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ห้องแรกนะครับ Layout เดี๋ยวเราจะขึ้นโชว์นะครับ เป็น Type สอง เอ Layout ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมห้องจริง ห้องแรกนะครับ พอเราเปิดประตูเข้ามาก็จะพบกับห้องทานข้าวมาพร้อมกับครัวแบบเปิดกว้างๆเลยนะครับ โซนห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอน ห้องนอนตัวนี้เป็น Master Bed นะครับ อยู่ติดห้องน้ำในตัวเลย มาพร้อมกับอ่างอาบน้ำนะครับสำหรับ Master Bed ส่วนอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องนอน แล้วก็จะใช้ในส่วนของห้องน้ำร่วมกับพื้นที่กลางนั่นเองนะครับ ภาพที่เราเข้ามาดูตรงนี้จะเป็นรูปแบบของห้องตัวอย่าง ห้องนี้นะครับจะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับส่วนอีกห้องหนึ่งจะเป็น Type สอง บี นั่นเองนะครับ เป็นไซส์เหมือนกัน เราก็จะเดี๋ยวขึ้น Layout ให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมห้องจริง เปิดเข้ามาทางขวาก็จะเป็นห้องน้ำกลาง แล้วก็ห้องนอน ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับ ออกมาก็จะเป็นห้องรับแขก ห้องครัวนะครับในส่วนของ Master Bed นะครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่สามารถที่จะทำเป็นห้องแต่งตัวได้นะครับ หรือว่าเป็นตู้เสื้อผ้านั่นเอง ตรงนี้จะมีพื้นที่ส่วนตัวนะครับ พร้อมกับห้องน้ำในตัวก็เป็นอ่างอาบน้ำอีกเช่นเคย เดี๋ยวจะพาไปดูวิวริมระเบียงนะครับ ห้องทั้งสองไทป์ตรงนี้จะเป็นแอร์ทั้งหมดสามตัวนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของห้องนอน ทั้งสองห้องแล้วก็ ในส่วนของพื้นที่กลางนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดสามตัว ห้องตรงนี้ก็จะเป็นห้องทางทิศตะวันออกนะครับ ราคา จะเริ่มต้นอยู่ที่ หกจุดสี่สาม ล้านบาทถึง เจ็ดจุดหกเก้า ล้านบาท ก็แล้วแต่ตามไทป์ตาม ชั้นของห้องนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ ที่เราขึ้นอยู่ทาง ขวามือด้านล่างได้เลยนะครับ สอบถามได้เลย หรือเข้าไปดูในส่วนของตัวห้องตัวจริงครับ